เชจูค่ะ happy ไหม
ต้อนรับถึงค่ะได้ทักทายก่อนค่ะอันทองเลียงเปาหลิงเนาะสวัสดีค่ะเช้า
แม่ชอบสวนส้ม กิกี้ โอ้ อาคาเซีย เอาเลยปั้น snowman สิ โอ้ดูเจอาคาเซียดิหัวเราะ หัวเราะ เราไม่ได้เดินอะไรของเขานะเราแค่มาตรงนี้ เหมือนมาที่ลานจอดรถเฉยๆอะ แค่ลานจอดรถเอง ก็พอแล้วว่าเด็กๆแค่นี้ก็เล่นหิมะชันแล้วค่ะ เขาดูเหมือนกัน เดินขึ้นลง5 ชั่วโมงเลยนะข้างบนน่ะ มันขึ้นไปอีกอันนี้มันแค่ที่ลานจอดรถไงแต่เราไม่ได้ขึ้นไง เธอนั่นทางขึ้นเรียกแค่เด็กมันเล่นฉินช้าไม่ยอมมันเล่นเนาะ เธอดูดิ ปล่อยมันปั้นดอกบนดิ ถ้าเป็นดอกไม้มันจะสวยมากเดี๋ยวมันก็วนเป็นดอกไม้ เด็กสองคนไม่ไปไหนเลย อยู่จุดเดียวค่ะ โอ้โห ไหน snowman สำเร็จไหมเนี่ย
หนูทำหัวพัง
หัวหลุดไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะอาคาจะโยนใส่หนู
เนี่ยหัวเล็กแค่นี้นะ ตายแล้วปั้นตั้งนาน happy ไหมคะ
พอไปไปไป
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นอนตรงนี้อะไรเด็กกันนะ